Cat under แมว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  นี่เพื่อนๆไอ้แมวนี่มันสิอยู่ใต้ท้องรถอ่อยซุ่มบ่ได้นะเห็นบ่ มันอยู่ใต้ท้องรถนะ แต่เราเห็นแมววะแมวแมวแมว น่ะแมว พี่แมว พี่แมวเย็นเหรอ แต่เราเอาให้พี่แมวกินซิพี่แมวกินไหม ขาไก่น่ะพี่แมวกินไหม พี่แมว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 กินไหมนี่ กินไหม น่ะพี่แมวเดินมาแล้วเห็นไหมอ่ะชาลอตเอาเอาให้พี่แมวกินซิ เอาหยิบให้พี่แมวกินแล้วพี่แมวกินไหม พี่แมวไปไหน ไหน พี่แมว พี่แมว แมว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  แมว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  กินไหมนี่ นี่เร็ว มาเร็ว เดี๋ยวเอากับข้าวให้กินกินไหมกินข้าวไหมนี่ ข้าวเหนียวชาลอตเหลือไหมนี่ เอาให้พี่แมวกินสิ เอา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 ไอ้ แมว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 กินไหมนี่ เอาชาลอตเปิดกระติบ เออก็ชาลอตวิ่งไปเร็วมันก็เลยกลัว เอา แมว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  งับขั้นห่มก่อน พี่แมว มากินข้าวเร็ว นี่นี่มากินข้าวไหม นี่กินไหมแมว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 มาเร็ว ชาลอตเหลือไอหมูไหมให้พี่แมวไหม มีหมูเหลือไหม ไหนมาสิ นี่ชาลอตเปิดเปิดไก่ให้แม่ดิให้ให้พี่แมวดิพี่แมวจะได้กิน ชาลอตกินข้าวไม่หมด พี่แมวน่ารักมากเลยนะน่ะ เอาเอาให้พี่แมวดมดิพี่แมวต้องชอบแน่ๆเลย เอาเอาวางให้พี่แมวก็ได้เดี๋ยว นู่นเอาไปวางเอาเออเอาเอาไก่ให้พี่แมวนี่ไก่ อืมเอาไก่ไปให้พี่แมว มามาเดี๋ยวแม่เอาให้ถ้างั้นน่ะชาลอตเอาเอาให้ไม่ถึงใช่ไหม แม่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  นี่นี่นี่กินไหมอ่ะ อ่ะ กินไหม อ่ะกินไก่ไหม เอา กินเลย อ๋อพี่แมวจะปัด พี่แมวจะกินเอง เดี๋ยวหาอะไรวะให้วางให้พี่แมว นี่ do, do you have the paper or something? The cat, I I give I give a I the chicken for the cat. Now the cat want to eat chicken.
It eats already.
เออน่ะเห็นไหม พี่แมวกินแล้วอ่ะกินอีกไหมนี่ นี่เต็มเลย เออชาลอตเอานี่ไปวาง เดี๋ยวให้พี่แมวกิน นี่นะ อืม อืม
มัน
เออ
ด้วย
เออ พี่แมวกินเลย
กินเลย
อย่าอย่าไปใกล้พี่แมวมาก พี่แมวจะกลัว แล้วพี่แมวจะไม่กิน Yeah, I got it. กินเลยกินเลย เอา I just give a chicken for her.
Daddy, look.
เออ พี่แมวกินเลยลูก กินกินเยอะๆ
Nom nom nom.
อืม
Nom nom nom. เอา กินไม่ได้
พี่แมวเอาข้าวไหมชาลอตเอาข้าวไปวางให้พี่แมวสิ ไม่ไม่เอาเอาเอาออกออกจากกระติก เดี๋ยวพี่แมวกินไม่ได้ เพราะว่ามันอันใหญ่ไง อืม อ่าพี่แมวเอาตีนเขี่ยเห็นไหม พี่แมวน่ารักจังเลย
นั่นไม่ใช่กินมันเป็นนี่
พี่แมวอิ่มยัง
มันเป็น อุ้ย
แต่ออยว่านะไอ แมวที่เขาเป็นแมวจรอย่างเงี้ย ถ้าถ้าเอาเขาไปเลี้ยงเลยอ่ะไม่แน่ใจว่าเขาจะอยู่บ้านไหมนะ เพราะว่า พี่ออนเคยบอกว่าพี่ออนก็เคยเอาแมวจรไปเลี้ยงอ่ะ ให้เขาอยู่ในบ้านเนี่ยเขาไม่อยู่เขาเคยอยู่ข้างนอกไงเหมือนเขาเคยใช้ชีวิตข้างนอกแบบเนี้ย ถ้าจะเอาเขาไปไว้ในบ้านอ่ะเขาคงไม่อยู่บ้านอ่ะ Want some drink? You have water. นี่ put in here.
Uh, how about me?
<laughs> ชาลอตบอกว่าชาลอตก็อยากกินน้ำ พี่แมวก็อยากกินน้ำ พี่แมวก็หิวน้ำเหมือนกัน เอาพี่แมวน้ำ เอาน้ำ
เป็นน้ำ
ชาลอตอย่าไปใกล้ เดี๋ยวพี่แมวตกใจ ให้พี่แมวกินน้ำก่อน อย่าไปใกล้นะ เห็นไหมพี่แมวกินน้ำแล้ว พี่แมวหิวน้ำจริงๆด้วย เก่งมาก พี่แมวไม่ต้องกลัว She want to drink a lot นะ <laughs> เอาชาลอตจะทำให้พี่แมวตกใจพี่แมวตกใจ อยู่นิ่งๆไม่กระดุกกระดิกเอออยู่นิ่งๆมันมันอ๋อค่ะ
He's still
Go on, I think he's anyway. Tip it up and let's go.
พี่แมวอิ่มยังพี่แมว
มันพูดไม่ได้
พูดไม่ได้เหรอ
มันแค่บอกว่าไม่
พี่แมวอิ่มยัง
เมียว
Have you done it? You want to leave that there?
ฮะ
เมียวเมียว เมียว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 
You want to leave it there?
เอาเอาเออบล็อก
Oh, we've got some at home. Plenty at home, isn't there? Tip it up then, let's go. Let's go.
ไอ้ pick pick the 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 white one for her.
No. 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 It's disgusting.
เอาพี่แมวกินได้ เออ you put you put it in เออ เดี๋ยวแม่ต้องเอากล่องกลับ เพราะว่าแม่ต้องเอาไอ้กล่องไปล้าง เออ you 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 ไอ้แม่เย่โอ้ยดิแอน
Go
เอาชาลอตเก็บกล่อง เก็บกล่องข้าวก่อน
In the pram, come on, you want to walk or you going in the pram? Huh?
พี่แมวไปแล้วนะ พี่แมวน่ารักมากเลยอ่ะ ดูนาง ลายนางก็สวยสวย ชาลอตก็ไม่อยากไปไหนเลย ชาลอตอยากอยู่กับพี่แมว
Mommy, do.
พี่แมวน่ารักมากเลย
You're looking at my finger again.
<laughs> She walk เลย
She's looking at the fire.
บายบาย <laughs> ชิมพี่แมวไปก่อนนะ
Come on, let's go.
ไปแล้วนะ บ๊ายบายนะ